เมื่อกี้มีพี่เซลล์เขามาลงน้ำยาปรับผ้านุ่มเว้ยแล้วลืมเอาอันนี้กลับไป
วันนี้พลอยก็ได้ขายของเฝ้าร้านอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วคือวันนี้ลูกค้าเยอะมากขนาดเป็นตอนบ่ายนะเนี่ย ปกติที่ร้านพลอยเนี่ยตอนบ่ายจะไม่มีคนเลยนะ แต่วันนี้คือลูกค้ามากันเยอะมาก แล้วทุกคนรู้ไหมร้านพลอยมีพนักงานต้อนรับด้วย ตอนนี้ลูกค้าไปกันหมดแล้วต่อไปเราก็จะยกของลงจากรถกันเลย พอดีบ้านพลอยไปเอาของที่ร้านขนส่งมาพอดี ทุกคนรู้ไหมว่าร้านพลอยเนี่ยสินค้าที่ขายดีที่สุดในร้านคืออะไรไอ้นี่เลยที่พลอยกำลังยกลงจากรถ ตอนนี้เราก็ยกของลงจากรถหมดแล้ว แต่ละชิ้นโอ้โหมีแต่ชิ้นหนักๆยกของลงจากรถเสร็จแล้วพลอยก็จะแช่ของเข้าตู้เย็นก็จะทำการอัดของพวกนี้เข้าไปในตู้เย็นเยอะๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าตอนเย็นจะเยอะมากตัวนี้ก็คือพนักงานต้อนรับของร้านพลอยเองค่ะทุกคนเวลาลูกค้าเข้าร้านมาเนี่ยก็คือจะไปพันแข้งพันขาลูกค้าแล้วลูกค้าเมื่อกี้เกือบลืมตังทอนด้วยค่ะทุกคนดีนะพลอยวิ่งออกจากร้านไปทันจริงๆแล้วแมวตัวนี้เป็นแมวจรนะคะ ทุกคนแต่บ้านพลอยเนี่ยให้อาหารมันไปครั้งหนึ่งหลังจากนั้นมันก็